นายองอาจประเสริฐจิตนายกเทศมนตรีเมืองชลบุรี ได้เป็นประธานในการเปิดโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพ และศึกษาดูงานผู้สูงอายุ พร้อมด้วยเลขานุการนายกเทศมนตรี ประธานสภาเทศบาล รองประธานสภาเทศบาล สมาชิกสภาเทศบาล ปลัดเทศบาล รองปลัดเทศบาล หัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง และกลุ่มผู้สูงอายุในเขตเทศบาลเมืองชลบุรีเข้าร่วมงานณห้องรัตนแกรนด์บอลลูมชั้น 12 โรงแรมรัตนชลจังหวัดชลบุรี โดยสังคมปัจจุบันกลุ่มผู้สูงอายุมีความสำคัญมากขึ้น ซึ่งสังคมควรให้ความใส่ใจต่อผู้สูงอายุอย่างจริงจัง โดยเฉพาะการพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ดีของผู้สูงอายุ ทั้งทางด้านสุขภาพและจิตใจ มีสถานภาพด้านความเป็นอยู่ และด้านสังคมที่ได้มาตรฐาน จากความสำคัญดังกล่าว เทศบาลเมืองชลบุรี จึงได้จัดทำโครงการอบรมพัฒนาศักยภาพ และศึกษาดูงานผู้สูงอายุขึ้น เพื่อให้ผู้สูงอายุได้มีการพัฒนาความรู้ และได้รับประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ และนำไปใช้ในการดูแลตนเอง ให้สามารถดำรงชีวิตอย่างเป็นปกติสุข และมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ โดยได้จัดกิจกรรมเป็น2ส่วน คือการอบรมให้ความรู้ และการศึกษาดูงาน โดยในวันที่ 27 พฤศจิกายน 2568 เป็นการอบรม ซึ่งได้รับการสนับสนุนวิทยากรจากพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดชลบุรี และศูนย์การแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก เขตสุขภาพที่ 6 จังหวัดฉะเชิงเทรา และส่วนที่ 2 เป็นการศึกษาดูงานณกรุงเทพมหานคร และจังหวัดสมุทรปราการ ในวันที่ 28 พฤศจิกายน 2568 เป็นเวลา 1 วัน